Hi5นำภัยถึงตัว เด็กนักเรียนหญิงม.3 ถูกคนมาดักรอหน้าโรงเรียน และพยายามจะพาไปร่วมเพศที่โรงแรม โชคดีที่วิ่งหนีเอาตัวรอด และชาวบ้านช่วยกันรุมจับคนร้ายไว้ได้ จากการสอบสวนชายดังกล่าวได้ความว่าตนเองได้โอนเงินซื้อบริการทางเพศ โดยติดต่อผ่านหน้าส่วนตัวของเว็บไซต์ยอดฮิต hi5.com โดยตนไม่ทราบว่าเจ้าของหน้า Hi5 ที่ตนไปติดต่อจะไม่ใช่คนเดียวกันกับในรูป ผลตรวจหลักฐานพบว่าเป็นการนำรูปของเด็กหญิงผู้เกือบเคราะห์ร้าย และข้อมูลส่วนตัวที่ลงใน Hi5 มาเปิดหน้าใหม่ เพื่อใช้ขายบริการทางเพศ เพื่อหลอกลวงเงิน และนัดให้มาเจอที่หน้าโรงเรียนของเด็ก หลังจากที่โอนเงินค่าบริการเสร็จ